And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?
ย่า ไอ้เจ้าหนูนี่มันเร็วจริงๆ ป้องกันการโจมตีของข้าได้อย่างสมบูรณ์แบบเลย อะ ฮ่า หลบได้อีกแล้ว ไอ้เจ้าหนูนี่ ปล่อยไว้แบบนี้ไม่ดีแน่ แทนที่จะเสียกำลังเปล่า สู้ไปขอกำลังสนับสนุนจากตระกูลหลิน ในตอนที่เทคนิคลับยังคงอยู่จะดีที่สุด ต่อเลยสิตาแก อย่าบอกนะว่าทำได้แค่นี้น่ะ ระเบิดควัน คิดจะหนีงั้นเหรอ เท่านี้มันคงตามมาไม่ทันแล้ว เฮ้ย คิดจะไปไหนนะตาแก บ้าเอ้ย ไอ้เจ้าหนูนี่มันต้องมีพรสวรรค์ความเร็วระดับสูงแน่ ฉันต้องไปทางอื่น ถ้าชอบเล่นแบบนี้นัก จะเล่นด้วยหน่อยก็แล้วกัน แย่แล้ว เทคนิคลับจะอยู่ได้อีกไม่นาน บ้าเอ้ย นี่จะเป็นจุดจบของตระกูลโม่ ไปพบกันเองในนรกซะเถอะ นะ นายท่าน หา นะ นายท่านได้โปรดไว้ชีวิตข้าด้วย ข้าจะมอบสิ่งที่มีค่าที่สุดที่เรามีให้เลย สถานการณ์แบบนี้ดูคุ้นๆนะ ก็ได้ก็ได้ ไหนลองแสดงซิว่ามีของดีอะไร นี่ครับ ได้โปรดรับไว้ด้วยครับนายท่าน ช่างน่าสมเพชแต่ก็เป็นแผนการสกปรกสมกับเป็นตระกูลโม่แล้วนะ ฮ่าฮ่าฮ่ามันมีพิษร้ายแรง แกตายแน่ สุดท้ายแกก็ต้องตายด้วยน้ำมือของฉัน พรสวรรค์ฟื้นฟู พรสวรรค์ฟื้นฟู แกมีพรสวรรค์มากมายขนาดนี้ได้ไงวะ เรื่องนั้นน่ะ ลองไปถามยมบาลเอาแล้วกัน
Go, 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 go. Go shawty, it's your birthday. We gon' party like it's your birthday. We gon' sip Bacardi like it's your birthday. And you know we don't give a fuck, it's not your birthday. You can find me in the club, bottle full of bub. Look, mommy, I got the X if you into taking drugs. I'm into having sex, I ain't into making love. So come give me a hug if you into getting rough. You can find me in the club, bottle full of bub. Look, mommy, I got the X if you into taking drugs. I'm into having sex, I ain't into making love. So come give me a hug if you into getting rough. You can find me in the club, bottle full of bub. Look, mommy, I got the X if you into taking drugs. I'm into having sex, I ain't into making love. So come give me a hug if you into getting rough.